ปัญหาหลักของผู้ป่วยเบาหวานนะครับ เนื่องจากในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานมีค่าของน้ำตาลเนี่ยสูงมาก น้ำตาลเนี่ยเป็นอาหารของแบคทีเรีย ถ้าเป็นแผลที่เท้าเนี่ยจากเป็นแผลเล็กๆเนี่ยก็อาจจะติดเชื้อแล้วก็ลุกลามได้ไว ทีนี้เราออกแบบถุงเท้าเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้หนังเท้าสะสมตัวเกิดเป็นแผลแตก เรียกว่าเป็นถุงเท้าสุขภาพนี้ก็ได้ บริเวณฝ่าเท้าเนี่ยจะไม่เหมือนผิวหนังบริเวณอื่นของร่างกายที่จะหลุดลอกออกง่ายๆ ดังนั้นเนี่ยพอไม่หลุดลอกออกก็จะสะสมไปเรื่อยๆ ส้นเท้าก็จะหนาก็จะเกิดแผลใต้หนังแข็ง คนทั่วไปเนี่ยก็จะสังเกตได้ก็คือว่าเวลาเราเกิดส้นเท้าแตก แต่ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก่อนที่จะถึงรอยแตกนั่นนะแผลนั้นลุกลามแล้วเพราะเกิดแผลใต้หนังแข็งนั่นแล้ว วิธีป้องกันทำยังไง ผู้ป่วยนะครับจะต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาล เอาเท้าแช่ในน้ำเกลือมาสัก สามสิบ นาที เพื่อให้หนังใต้ฝ่าเท้าเนี่ยนิ่มนะครับแล้วก็ใช้พยาบาลชำนาญการขูดหนังเท้านั้นออก เราฟังดูขั้นตอนแล้วก็จะรู้สึกว่าเออมันเสียเวลาแล้วก็จะยุ่งยาก ทีนี้คุณหมออยากจะให้ลองหาอุปกรณ์ ดี ไอ วาย สักชิ้นหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้ป่วยนะสามารถที่จะลอกหนังเท้าที่หนาๆเนี่ยของตัวเองที่บ้านได้ เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตผู้ป่วยให้ดีขึ้น เราได้ทำงานวิจัยนะครับร่วมกับคุณหมอโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับแผลผู้ป่วยเบาหวาน ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินครีมยูเรียนะครับ ครีมยูเรียเนี่ยเป็นครีมที่แพทย์ผิวหนังใช้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผู้ป่วย แต่ไม่ได้ช่วยลอกเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วเนี่ยออก ส้นเท้าที่หนาหนังหนานั้นก็ยังอยู่ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยออกแบบยูเรียให้อยู่ในรูปแบบโลชั่น โลชั่นยูเรียเนี่ยจะมีส่วนผสม lactic acid นะครับ ซึ่งก็จะช่วยในการลอกผิวหนังเท้าได้อย่างหมดจด แล้วก็ปลอดภัยกับผิวด้วย ผู้ป่วยที่เริ่มมีแผลเล็กๆ อาจจะเริ่มมีการติดเชื้อเนี่ยก็จะมีสารฆ่าเชื้ออยู่ในน้ำยาโลชั่นยูเรียของเราด้วย ทีนี้เราออกแบบถุงเท้าเนี่ยก็ให้คนรู้สึกคุ้นเคยเหมือนการสวมถุงเท้าเข้าไป ก็สามารถที่จะเดินไปไหนมาไหนได้ในระหว่างที่แช่เท้าอยู่ในน้ำยายูเรีย ประมาณสัก สอง ชั่วโมงถอดถุงเท้ายูเรียโลชั่นออกแล้วก็ล้างเท้าด้วยน้ำสะอาดแค่นี้เองฮะ ผู้ที่มีปัญหาส้นเท้าแตกโดยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ป่วยเบาหวานก็ใช้ได้แน่นอนเพื่อรักษาดูแลสุขภาพเท้าของตัวเอง สิ่งที่ได้เพิ่มมาแน่นอนด้วยคือความสวยงามของเท้าเขาก็จะเนียนนุ่ม ถุงเท้ายูเรียนะครับก็ได้รางวัลเวทีนานาชาติของเบลเยียมเกาหลี แล้วก็ที่ฮ่องกงในประเทศไทยเนี่ยเราก็ได้รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ รางวัล Innovation Award ของทางเครือ ซี พี ออล อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับที่เรานำงานวิจัยมาสู่ธุรกิจ ก็คงจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆต่อยอดไปที่เกี่ยวกับเท้าได้อีก และยิ่งช่วงโควิดนะครับความต้องการผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพก็จะยิ่งสูงในทุกๆตลาดทั่วโลกนะครับแล้วก็การลงทุนงบวิจัยพัฒนาไม่ว่าจะอยู่ในภาครัฐบาลหรือภาคเอกชนจะมุ่งไปที่ Healthcare Industry ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกมาเนี่ยหนึ่งต้องตอบโจทย์ด้านสุขภาพ แล้วก็ตอบโจทย์สังคมของผู้สูงวัย ในการที่ทำให้ผู้สูงวัยเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวด้วยครับ